คนทั้งโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนนะครับ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ ครั้งหนึ่ง ได้ให้ความช่วยเหลือพวกผมเขาจนพวกผมเขารอดออกมาได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับ
กันอยู่เลยนะครับ ด้านบนมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ซึ่งก็จะเริ่มให้เยี่ยมชมได้เหตุการณ์วันสำคัญนะครับ ซึ่ง เป็นวันสำคัญจะรับบิณฑบาตจากท่านนะครับก็ขอให้ ท่านประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ มาเตรียมรอไว้นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิปัจจยานิสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งข้าวสาร
ครับกราบเรียนเชิญท่านพล ครับกราบเรียนเชิญ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธังทาภสะธัมมังทาภสะสังฆังทาภสะวันทิตวะอารัตนตรัยอันใหญ่ยิ่งอันเป็นมรเทิดทูนเคารพทุกเทวราชในทุกสถานบรรดาที่มีอยู่ในแสนโกฏโลกธาตุทั่วทั้งจักรวาลช่วยป้องกันสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงหายสูญจงพระกมลเบ่งบานสบายเบิกอีกท่านผู้ที่ปฏิบัติตามพิธีสู่มณฑลพิธีณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการซึ่งปวงข้าพระเจ้าแห่งนี้ ขอท่านทั้งหลายจงมีธรรมะปฏิคหะ รับธุรกิจชีวิตการงานมีโชคลาภวาสนา บารมีสูงส่ง
ในวันนี้มีพระเถรานุเถระหลายรูปนะครับจำนวน10 รูปด้วยกันเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายตลอดจน
แต่ซอดอะอยู่บนนะ ที่ ซอดเข้ากล้อง display อยู่ที่ OB
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมอสังกิเลสสังมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัม
สุดท้ายนั่นคือภาวนามัยที่กำลังจะเกิดขึ้น บุญในส่วนนี้ เป็นบุญที่จะติดตัวท่านทั้งหลาย ติดภพติดชาติ ไปยังสัมปรายภพภายภาคเบื้องหน้า ตราบเท่าท่านทั้งหลายเข้าพระนิพพาน เมื่อบุญเราเกิดขึ้นในส่วนตรงนี้แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอน ให้พุทธศาสนิกชนนั้น ในแถบถิ่นนี้นั้นมีความเคารพนับถือ ในเจ้าแม่นางนอนเป็น
รโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา วิวันจันตุสั
ขอเรียนเชิญท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนี่ไม่มีเกษียณเลยพี่ผมนี่นายเวลาที่สองรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายยินดีครับรองยินดีครับยินดีครับ เด็กเล่าไม่ได้ครับ
คือว่าเดี๋ยวใช้
ตอนนั้นน้องๆตัวเล็กๆตัวใหญ่ครับ 5 ปี น้องๆตัวใหญ่จน
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายวราธิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พลเรือโทอาภากรอยู่ ครอบครัวจ่าเบล
สภาพร่างกายมันได้พี่ ถ้าถูกผมไม่เอาอ่ะ ให้ผม ดำน้ำมาดำได้อยู่ในที่แคบ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ
เอาเป็นอันดับ10 ประเทศไทยอันดับหนึ่ง
วันนี้ค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอนำทุกท่าน ซึ่งวันนี้ค่ะ
เข้าสู่
เราได้รับเกียรติจากทางท่านวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรี Anniversary of ถ้ำหลวง
ว่าการ
Rescue 2018 ค่ะ
สามารถพบ เกล็ดหินสะท้อนแสง หินงอก คำว่านางนอน มาจากกายภาพภายนอกของภูเขา ที่หินเรียงตัวทับซ้อนกัน จนทำให้มองดูคล้ายผู้หญิง ที่กำลังสยายผม นอนทอดตัวยาว
แต่นานมา
พวกเรา ทราบข่าวว่า มีกลุ่มนักเรียน ซึ่งเป็นนักฟุตบอล 12 ชีวิต กำลังรอคอยความหวัง อย่างใจจดใจจ่อ ดุจดัง แสงอาทิตย์ แล้วไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ข่าวการติดถ้ำของ 13 ชีวิตได้แพร่กระจายไปทั่วโลก เพียงไม่กี่ชั่วโมง ทุกชีวิต ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศ มาพร้อมกันที่ถ้ำหลวงเพื่อหมุดหมายเดียวกันคือกู้ชีวิตทั้ง 13 ชีวิต ที่พวกเราคนไทย รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่พวกเขาสามารถทำภารกิจ แล้วกู้ทั้ง 13 ชีวิต ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้แสงสว่างวันใหม่
แสงกล้า
จะยากลำบากขนาด
ส่องฟ้า
3 มิถุนายน ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2511 โดยได้ระดมสรรพกำลัง การรวบรวมศาสตร์ความรู้ทางวิชาการหลากหลายแขนง การใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่เข้ามาร่วมในการค้นหา ได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และจากการร่วมมือร่วมใจจากทุกกู้ภัยถ้ำหลวงในวันนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การค้นหาและกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์ พร้อมทั้งเพื่อแสดงความขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนที่เคยช่วยเหลือในการปฏิบัติการ ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้ทางวิชาการทั้งด้านระบบถ้ำด้านธรณีวิทยา
รับก่อน
ค่ะเรียนเชิญท่านประธาน
การให้กำลังใจของคนทั่วโลกที่หลั่งไหลมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่สาย ที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ การที่ คนจำนวนนับหมื่นชีวิต จริงๆแล้ว ถ้าไม่นับถึงพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่ได้เสียสละ นะครับพื้นที่ที่นาของตนเองรองรับน้ำจำนวนนับ ล้านคิวที่ไปท่วมท้นในที่แปลงเกษตรของท่านเหล่านั้น ต้องนับว่าคนนับแสนชีวิตนะครับ เพื่อจะรักษาไว้ซึ่ง มวลมนุษยชาติ 13 ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นการที่มนุษย์ กำลังจะต่อสู้กับธรรมชาติ จะเอาชนะ สิ่งที่มันไม่สามารถเอาชนะได้ และเราต้องทำให้ได้ ผมคิดว่าการทำงานร่วมกันของทุกๆหน่วยงาน การที่พวกเราได้มาร่วมกันรำลึกกันในวันนี้รำลึกถึงความพยายามของพวกเราทุกๆคนทั้งในประเทศไทยเองและทั้งต่างประเทศ รำลึกถึงบุคคลที่ได้จากพวกเราไปแล้ว แต่ผมขอย้ำนะครับว่าแต่ละท่านที่ได้จากพวกเราไปนั้น สิ่งที่จะทำให้ ท่านเหล่านั้นยังอยู่กับพวกเราตราบนานเท่านานก็คือการที่เราจะ รำลึกถึงคุณงามความดี แล้วก็พูดถึง และที่สำคัญการถ่ายทอด ความรู้เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นดังนั้นแต่ละก้าวย่างที่จะทำงาน ที่จะใช้ชีวิตจากนี้ไป ขอให้ทำงานเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินไทย เพื่อประโยชน์ของสังคมไทยและก็เพื่อพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือมา เพราะทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มาจากข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับติดต่อไปตีสองตีสามข้ามน้ำข้ามทะเลมาพาสปอร์ตยังไม่มีแต่ก็เดินทางมา แม้แต่เหล่าทหารหาญทั้งหลาย ใครจะนึกครับ ว่าทหารเรือ จะมาปฏิบัติงานที่อำเภอแม่สายที่จังหวัดเชียงราย ใครจะนึกครับหน่วยงานบางหน่วยงาน ที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรือแม้แต่พี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยกลับมามีส่วนร่วมกับการสร้างประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติในครั้งนี้ ผมคิดว่าเรื่องราวทุกเรื่อง อยากจะขอให้น้องๆทั้ง13คนนั้น พูดคุยกับหน่วยงานราชการในพื้นที่นะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร้อยเรียงออกมาครับ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ที่สะท้อนให้เห็นว่าท่ามกลางสังคมโลกหรือแม้แต่สังคมไทยที่กำลังเปลี่ยนไปหลายเรื่องหลายราว บางครั้งก็มีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นแต่ เมื่อเวลาเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นเวลาเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั้น พี่น้องประชาชนคนไทยหรือมวลมนุษยชาตินั้นพร้อมที่จะรวมตัวกัน ทำงานนะครับไม่มีหยุดแม้แต่วินาทีเดียวนั้นในการที่จะรักษาชีวิตของพวกเราเอาไว้ ผมอยากจะให้เรื่องราวเหล่านี้สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือเพราะว่าการเวลาผ่านไป5 ปี ผ่านไป 10 ปี 20 ปีจากนี้ไป ถ้าหากเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกต้อง ผมขอย้ำคำว่าถ่ายทอดอย่างถูกต้องนะครับ ไปยังลูกหลานไปกับคนรุ่นต่อๆไปนั้นหายามใดที่เจอกับความท้อแท้ นะครับวิธีที่จะรักษาสถานที่แห่งนี้ให้มีความยั่งยืนที่สุด คือการรักษาให้มันอยู่แบบนี้ หวังว่าคงจะไม่ได้เห็นการพัฒนาที่ มีตึกรามบ้านช่อง จะไม่ได้เห็นการพัฒนาที่กลายเป็นมีสวนสนุกหรืออะไรที่มันไม่ใช่ธรรมชาติ การพัฒนาเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินแต่การที่จะทำให้คงคุณค่าทั้งความรู้สึกและคุณค่าทางสถานที่เอาไว้นั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่า ผมขอฝากทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ดูแล ถ้ำขุนน้ำนางนอนถ้ำหลวงแห่งนี้ให้อยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ให้ความรู้ให้ความสนใจกับพี่น้องประชาชนที่ไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยนะครับจากทั่วโลกที่มาที่สถานที่แห่งนี้ การทำงานร่วมกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมต้องขอขอบคุณนะครับผมเองเพิ่งเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่จากการที่ได้รับทราบจากการที่ได้เห็นการทำงานร่วมกันของทุกๆฝ่าย หวังเหลือเกินนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการบันทึกไว้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานวีรบุรุษของเราทุกๆคนที่ได้ช่วยกันจนกระทั่ง13ชีวิตในวันนั้นสามารถดำรงชีพได้มาจนถึงวันนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความพยายามนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนทุกๆฝ่ายทั้งภาคเอกชนภาคหน่วยราชการในการที่จะทำงานให้กับแผ่นดินไทยของพวกเรา ประเทศไทยของเราดีโชคดีเหลือเกินนะครับที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในหลายต่อหลายครั้งและที่ถ้ำหลวงแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในการที่พวกเราทุกคนนั้นโชคดีที่เป็นประสบนิกรอยู่บนแผ่นดินไทยแห่งนี้ ก็ขออนุญาตให้ใช้โอกาสนี้นะครับเป็นเครื่องเตือนสติทุกๆคนในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับทำงานของทุกท่านอย่างเต็มที่แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ช่วยกันรำลึกครับเวลาผ่านไป5ปีสิ่งที่จะทำให้เราได้สามารถรำลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นคือการจัดงานแบบนี้ขึ้นทุกระยะการถ่ายทอดเรื่องราวที่ถูกต้องให้กับทุกๆคนให้กับรุ่นสู่รุ่นต่อๆไปเพื่อเป็นการรักษาความสามัคคีเป็นการแสดงให้เห็นว่าเมื่อมีความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วไม่มีอะไร ที่มนุษย์เราที่คนไทยจะทำไม่ได้ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆภาคส่วนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ได้สนับสนุนจนให้มีการจัดงานการรำลึกครบรอบ5ปีกู้ภัยถ้ำหลวงเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในอนาคตอันใกล้เราจะได้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้เพื่อเป็นการเตือนสติพวกเราทุกๆคนกันต่อไปตราบนานเท่านาน และบัดนี้คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาตเป็นตัวแทนทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านในที่นี้เปิดงานครบรอบ5ปีกู้ภัยถ้ำหลวง The 5th Anniversary of ถ้ำหลวง Rescue 2018 ณ บัดนี้ครับขอขอบคุณและเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ
เราค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ นี่คืองานรำลึกครบรอบ 5 ปี
ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเราต้องไปตอบแทนบุญคุณของคนนับหมื่นแต่ว่าขอให้ทำทุกๆอย่าง ในการที่จะทดแทนบุญคุณของแผ่นดินไทยอันนี้ทำให้เราได้มีโอกาสเกิดใหม่น้องๆเหมือนเกิดใหม่เลยนะครับ10 กว่าวันที่อยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยถ้าเป็นคนปกตินี่คงตายกันไปแล้ว แต่น้องๆยังสามารถอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ มีคนเสียสละทั้งร่างกายและจิตใจนำพวกเราออกมาฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ ทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ที่ทำให้เราได้เกิดใหม่เป็นครั้งที่สอง ที่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับขอให้โชคดีทุกคนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาถ้ำหลวงนะครับคือการพัฒนาอย่างไร ให้มันคงสภาพนี้อยู่ ผมฝันอยู่เสมอว่าอะไรที่เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับเป็นอุทยานเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ ให้มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมได้กำชับทางกรมอุทยานก็คือว่าขอให้ดูแลเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทางเดิน ไฟฟ้าแสงสว่างห้องน้ำนะครับต่างๆเหล่านี้ให้พัฒนาให้มีศักยภาพแต่ ไม่ได้แปลว่าไปทำอะไรออกมาแล้วให้มันไปขัดกับลักษณะทางกายภาพของถ้ำ หรือของบริเวณโดยรอบนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ได้ขอให้ทางจังหวัดนะครับ รักษาสภาพโดยรอบแห่งนี้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอยู่ๆจะไปมีสิ่งปลูกสร้างจะไปมีอะไรที่ทำให้ไปรบกวนกับธรรมชาติเพราะว่าคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ก็คือการที่มันมีความสวยงามตามธรรมชาติของมันเอง สถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งใน 155 อุทยานที่เรามีอยู่ทั่วประเทศที่ผมขอให้มีการปิดตัวลงทุกๆปีนะครับ จากเมื่อสักครู่ที่ท่านหัวหน้าได้แจ้งให้ทราบก็คือว่าก่อนหน้านี้จะมีการปิดแต่ว่ามันจะก่อนวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับก็เลื่อนไปเป็นหลังวันที่ 10 เพื่อที่เราจะได้เฉลิมฉลองแล้วก็ได้มีการระลึกถึงนะครับมีงานในการที่จะรำลึกถึงการกู้ภัยเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับฉะนั้นช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเรามีการสำรวจเพิ่มเติมเรามีการรักษาพื้นที่แห่งนี้ไว้เรามีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็มีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวครับ
ครับเห็นการประกาศอุทยาน นี่จะได้เมื่อไหร่ครับประกาศอุทยานแห่งชาตินี่เตรียมการ
ก็เร่งจะทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า
ครับ
การที่จะทำอะไรนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่สถานที่แห่งนี้จะต้องอยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับจะต้องมีการทำความเข้าใจจะต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็หาจุดที่มันสามารถลงตัวเพื่อที่ว่าไม่ใช่ตะบี้ตะบันเอาแต่อนุรักษ์อย่างเดียว
ครับ
วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นจะต้องได้ประโยชน์จากการที่สถานที่แห่งนี้ได้รับการยกระดับเป็นอุทยานไม่ใช่ทำเป็นอุทยานแล้วนะครับไปรบกวนหรือว่าไปกระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนทำให้เขาเกิดความลำบากในการดำรงชีพอันนั้นเป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนแนวการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอด 4 ปีที่ผ่านมาคือทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนควบคู่กันไปกับการอนุรักษ์ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเมื่อเราอนุรักษ์แล้วมันจะสามารถรักษาหม้อข้าวใบนี้ของเขาเนี่ยให้อยู่ไปจนถึงลูกถึงหลานนะครับ
พี่มีอะไรเพิ่มไหม พี่มีคำ
ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยครับในเรื่องของการอนุรักษ์ครับท่านครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างเอาไว้ใช้เวลานับหมื่นนับแสนปีในการสร้างขึ้นมานะครับการที่เราจะดูแลแล้วก็ให้อยู่ตกทอดเป็นสมบัติไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนั้นเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันไม่ใช่แค่เฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แต่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ด้วยขอให้เพียงแค่เอากลับไปเพียงแค่ความทรงจำนะครับเอากลับไปเพียงแค่รูปถ่ายทิ้งเอาไว้เพียงแค่รอยเท้าของท่านแล้วก็ค่าอย่างเดียวครับคือค่าเวลานะครับดังนั้นเวลากลับไปขอให้นำเอาความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆกลับไปอย่าทำให้เกิดความเสียหายอย่าทำให้เกิดสิ่งสกปรกขึ้นกับอุทยานที่เป็นสมบัติของคนไทยทั้งชาติมาช่วยกันอนุรักษ์เพื่อคนรุ่นต่อๆไปจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามสถานที่ท่องเที่ยวที่วันนี้นอกจากสวยงามแล้วยังเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนะครับแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะอยู่ๆจะให้กระทรวงทรัพย์ไปบริหารตรงนั้นเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ว่าการทำงานร่วมกันไปในทิศทางเดียวกันผมย้ำว่าการอนุรักษ์และการรักษาให้คงสภาพนี้ไว้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่น่าอิจฉามีพื้นที่ป่ามีพื้นที่ภูเขาอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ดังนั้นการรักษาให้มันอยู่อย่างนี้ย้ำว่ารักษาให้อยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเห็นอะไรที่มันพัฒนาไปจนกลายเป็นตึกรามบ้านช่องเขาต้องการเห็นภูเขาเขาต้องการเห็นต้นไม้ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ก็ขอฝากครับให้ทุกๆหน่วยงานทำงานร่วมกันแล้วกระทรวงทรัพย์ของเราจะเป็นต้นแบบให้ดูว่าการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนเพื่อลูกเพื่อหลานไปจนถึงในอนาคตเราจะทำกันได้อย่างไรครับ